คุณวันนี้เราจะมา
If they think I'm a monster,
เล่นฟรีไฟกับเพื่อนกันนะครับ
เอามีดไปต่อยเลย
I'll give them a monster.
เราหาเพื่อนเราก่อน นะคะเพื่อนผมชื่อลมนะตึ้ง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 
แป๊บ
ชื่อโคตรเท่เลยทุกคนแล้วมันดังตึ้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 ง
เปิดอะไร เปิดไม่ได้นะ อย่าเอาไม้ตีนะ ปิด
ใหญ่แล้วมันนี่
มันแผ่ไปด้วยไง โนไปล็อกประตูบิดลูกบิดซะก่อน
เดี๋ยวไปล็อกให้ W S Y W S Y
แม่มึงก็กวนส้นตีน
เอ๊ะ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 พี่เงินใจใจพี่เงินใจเจ็บครับ
ไปแบบ กูไม่เดือดร้อนไม่ได้
เงินใจพี่เงิน
โนหยิบไม้ให้หน่อยดิ เบื่อแล้วว่ะ ไปออกไป ออกไป ไหนมีดมันอยู่ไหน แล้วรถมีอยู่ป่ะ ไม่อยู่ก็ช่างมัน หรือโมจะออกไปก็ออกไปเลย ออกไปเลย อยู่ข้างนอกมั้ง เบื่อจะพูดละ ไม่อยู่นอกก็ปล่อยมัน ไล่มันอยู่ข้างนอกไป ไม่โมก็หยุดร้อง โมหยุดร้องเลยใหญ่รำคาญ ไปรับลูกค้ามั้ง ไปรับลูกค้ามั้ง อะไร